าก
อ่าฮะ
แต่ว่าบริเวณนี้เขาขายดินสอเยอะ บริเวณนี้ขายป่ามะพร้าวก็ขายมะพร้าวเยอะป่าหมากก็ขายหมากเยอะ
ไม่เรา จะพาเอกไปดูโรงกาแฟอ่ะ
ลงชำเราหญิงเหรอเขาว่าอยู่ฝั่งตรงฝั่งนู้น
เฮ้ย เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดเหลือง
จะบอกว่าโรงน้ำชาก็ยังไงอยู่
เดี๋ยวคลิปติดเหลืองอะดิ
แล้วเอาไปโรงกาแฟแทน
เขารู้อยู่แล้วเขาดูอยู่แล้วก็มันเดี๋ยวนี้เขามีทำแผนที่ในหนังมาว่าตรงนี้อยู่ตรงนี้นะบ้านคนนี้น่าจะอยู่ฝั่งนี้อะไรประมาณนี้
อ่า เอาพี่เอาเรื่องวัดก่อนดิเอาเริ่มต้นวัด
เออแต่โรงกาแฟนี่นะมันต้องมีมา
อันนี้ชื่อวัดอันนี้ชื่อวัดเลย
อันนี้วัดราชบูรณะ
ตั้งแต่ ยุคโบราณแล้วนะ
วัดราชบูรณะ
ครับวัดราชบูรณะ
มีชื่อย่อไหม
ไม่มีชื่อย่อครับวัดราชบูรณะสร้างโดยเจ้าสามพระยาเพราะว่า ตอนที่พ่อท่านเสียเจ้านครินทร์เนี่ยท่านเสียเนี่ยตัวท่านเองอ่ะอยู่พิษณุโลก พี่ชายชื่อว่าเจ้าอ้ายเนี่ยอยู่ที่สุพรรณเมืองสุพรรณคนที่สองพี่ชายที่สองชื่อว่า
อ่าฮะ
เอ้ยติดกู
เจ้ายี่อยู่ชัยนาท
ต้องเงินมาแบ่งกูนะ
สองคนเนี่ย
ล้านวิว
ยกทัพมาตีกันรบกันตายทั้งคู่เนี่ยที่ตรงนี้เขาเรียกสะพานป่าถ่าน
ทางนี้ใช่ไหมฮะ
ก็จะมีเจดีย์เล็กๆอยู่สององค์ตรงวงเวียนเห็นไหมเนี่ยเขาไว้ตรงนู้นเอาพระศพท่านไว้ตรงนู้น
ครับ อ่า
บริเวณเนี้ย เจ้าสามพระยามาที่หลังก็คือแต่อินตนาแต่อยู่เอาไปกิน
อ่ะ
ท่านก็ได้ขึ้นของราชแล้วท่านก็ เอาสมบัติของพ่อท่านเนี่ยเขาถือว่าท่านเนี่ยปราบดาภิเษกขึ้นมาเขาก็เลย เอาสมบัติต่างๆไว้นี้ กุทองเครื่องทองต่างๆที่โดนโจรขโมยไปเนี่ย ได้คืนมาประมาณ 20% ถ้าเราอยากจะไปดูกุทองต่างๆแล้วก็ไปดูที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาได้
อยู่ทางไหนครับ
อยู่ทางนี้ครับมีไปดูที่ทาง
อ่าฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับ
ครับผม ที่เห็นก็จะเป็นเจดีย์ทรงสุพรรณเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมครับ อันนี้
ระฆังทรงแปดเหลี่ยม
ระฆังแปดเหลี่ยมครับทรงสุพรรณครับ
อ้าวแล้วแต่ก่อนมันมีหลังคาว่าอันนะพวกนั้นอ่ะ
ส่วน หลังคาคืออะไรพี่
น่ะ
ข้างบนจะเป็นเครื่องไม้เขาเรียกเครื่องไม้ มันพังไปหมดแล้วมันบ้านหลังนั้นเนี่ยเขาเรียกเครื่องไม้เขาเรียกทรงปราสาทเครื่องไม้แบบนั้นน่ะ
อ๋อมีครอบไว้ใช่ไหมเออ
ใช่แต่ว่าไม้มันผุพังไปหมดไงเหลือแต่ ฐานเหลือแต่กำแพง
อ่าฮะ อืม
วัดยุคแรกๆเนี่ยเขาจะใช้เจดีย์เป็นหลัก
ครับ
ถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ยนะสมัยเราเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจาก
สมัยก่อนก็
เป็นต้นโพก็จะอยู่ในวัดแทนและศูนย์กลางของวัดนะครับ
ไล่ฟัน
ก็น่าจะประมาณนี้พี่นะ
นี่แต่สมัยก่อนก็มีดไล่ฟันกันนะพี่
เอาแค่นี้ก่อนนะ